วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ มือปราบตัวตีไกลในอารีนาก็คือน้องเสี่ยวคนดีคนเดิมนี่นั่นเองนะครับ ที่มีความสามารถเป็น skill active นะครับระยะไกลมากถึง เก้าสิบ นะครับในการดึงตัวที่เป็นตัวระยะไกลมานะครับ แล้วก็ทำให้เป็นใบนะ damage ก็ไม่ใช่ขี้เหร่เลยคือ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะบอกว่าความสามารถของน้องเนี่ย ปกติแล้วจะค่อนข้างโดดเด่นใน stage นะครับช่วง ยอดเขาเทพเจ้านะครับที่ใช้ในการจัดการพวกปีศาจวัว หลัวชา นาจาอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ แต่ว่าพอพ้นมาแล้วเนี่ยก็คือผมจะไม่ค่อยได้ใช้ใน stage เท่าไหร่แล้ว แต่ว่านำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับใน arena ปัจจุบันนะที่มีตัวตีไกลค่อนข้างเยอะ เพราะว่าระยะระยะทำการของน้องก็คือ เก้า เมตรนะครับจะไกลกว่าตัวตีไกลทุกตัวนะครับ ปกติตัวตีไกลที่ตีไกลที่สุดอาจจะก็คือ หกสิบ ระยะหกเมตรนะครับทำให้น้องเนี่ยออก skill เป็นตัวแรกทำให้ปิดผนึกนะครับการโจมตีของ skill active ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวตีไกลใน arena แล้วก็ความสามารถต่อเนื่องมาก็คือจะเป็นการตีติด critical แล้วก็ติดพิษนะครับ ตัวที่โดนความสามารถของน้องเสี่ยวเล่นงานนะครับใน arena ปัจจุบันก็จะมีตั้งแต่นะครับตัวใหม่ล่าสุดอย่างเจ้ายอนที่ที่ระยะแค่ หกสิบ นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเจอกับน้องเสี่ยวแล้ว เจ้าตัวนี้ยืนอยู่แนวแถวๆหน้าๆหน่อยนะครับก็คือจะโดนดึงมาทันทีแล้วก็ปิดผนึก skill active ทันทีนะครับทำให้ไม่สามารถหลับหมู่ได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าลินนะครับเหมือนกันนะก็คือระยะไกลสุดก็ หกสิบ นะครับปิดผนึก skill ที่เป็น active skill ทันทีนะครับทำให้ออก skill ไม่ได้ก็คือฆ่าใครไม่ได้เลยนะครับ อีก สอง ตัวที่เป็นที่นิยมนะครับก็จะเป็นเจ้าเสี่ยวเฉียวตัวนี้ดึงมาก็คือไม่ได้ปิดผนึกอะไรหรอกเพราะว่า skill น้องเป็น passive นะครับในการเพิ่มอัตราคีแล้วก็ล้าง buff นะครับด้วยการโจมตีปกติแล้วก็ critical แต่ว่าการดึงมาทำให้น้องนะครับตัวเสี่ยวเฉียวเนี่ยไม่ได้ใช้งานจริงก็คือปกติเขาจะใช้เพื่อในการลดเกราะนะครับหรือว่าล้าง buff พวกตัวที่เป็นอมตะนะครับพอดึงมาปุ๊บก็คือนั่นแหละไม่ได้ใช้งานน้องทันทีนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าหลัวชานะครับพอดึงมาปุ๊บเนี่ยก็คือ skill ตัวที่เป็นโจมตีเป็นรูปพัดนะครับวงกว้างแล้วก็เพิ่ม buff อัตรา critical ให้กับตัวป้องกันอย่างพวกริปโป้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหลีจิ้งนะครับ แล้วก็ความสามารถในการแข่งทื่อก็คือ mini stun เนี่ยถูกปิดผนึกทันทีนะครับแล้วก็นั่นแหละพอถูกปิดผนึก active ปุ๊บนะครับนางก็จะเหลือแค่ความสามารถในการตีปกติ ซึ่งจะบอกว่าพอโดนดึงมาเนี่ยโอกาสในการตายสูงนะครับไอตัวที่เป็น buff ก็จะไม่ได้ใช้งานทำให้คนที่ใช้หลัวชานะครับเพิ่มเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวอย่างริโป้เนี่ยให้ยืนบล็อกได้ตลอดเนี่ยก็คือจะเสียประโยชน์ทันทีนะครับ นั่นก็คือหลักๆนะครับที่เป็นตัวตีไกลที่นิยมเล่นใน arena ในปัจจุบันนะตัวอื่นที่เห็นมีใช้กันบ้างประปรายก็จะมีเจ้าเม็กนะครับมีเจ้าเบน คิเรเอลอะไรพวกนี้นะก็นั่นแหละโดนดึงมาก็โดนปิดผนึกทันทีทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างเจ้าซิลเวียนะซึ่งเป็นตัวตีไกลที่มีอมตะนะครับส่วนใหญ่เขาตั้งไว้เพื่อดักพวกเจ้ายูจุงฮยอกอะมากกว่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะเป็นระดับ epic นะครับก็คือเจ้าเอลเลนนะที่เป็นตัวตีไกลที่สร้างโล่ได้ก็มักจะมาตั้งดักเหมือนกันในแถวหน้านะครับ แต่ว่าลักษณะทีมของผมเนี่ยก็คือมีไว้เพื่อจัดการพวกตัวพวกนี้ด้วยนะ ก็คือตัวหลักเลยก็จะเป็นตัวเดิมๆนะครับ จะเป็นนาจานะ ในการต้านคีนะครับ ตัวนี้ผมมีต้านคีแล้วก็ตัวมันเองลดอัตราคีนะครับ เป็นแถวหน้าสุด เปิดด้วยคิสนะครับสลายโล่ แล้วก็ทุบตามด้วยเจ้าซุนหงอคงนะครับ ปิดด้วยแทโอ แล้วก็ผมจะมีริปโป้ในตำแหน่งนี้นะ ซึ่งผมทำสามดาวมาเพื่อยืนอื่นใน arena นะครับ มีประดับต้านคีนะครับเลเวลเลเวลห้าและที่สามดาวนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งตรงนี้นะครับผมจะมีหลี่จิ้งนะอ่ะแล้วก็ตำแหน่งในการดึงนะครับของผมจะเป็นแบบนี้นะก็คือจะมีเจ้าเสี่ยวดึงมาพอดึงมาปุ๊บนะครับ ตัวที่โดนดึงมาจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะ มันทำให้โดนลุมอ่ะโดยอะไรนะครับของผมมันจะมีการใส่เข้าไปสองตัวก็คือไอรีนนะครับที่เป็น buff Seven Knights ในการเพิ่มโจมตีแล้วก็เจ้าราเชลนะครับตีติดคีเพิ่มอัตรา critical ซึ่งจะบอกว่าใน mechanic นี้สามารถใช้งานได้แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนนะตัวตีใกล้ที่เป็นสร้าง buff อย่างเงี้ยมันจะอยู่ในแถวหน้าแล้วก็จะมีโอกาสในการโดนพวกโจมตีไกลยิงตายก่อนถ้ามายืนยืนในตำแหน่งนี้นะครับพอเจ้าเสี่ยวดึงมาปุ๊บอ่ะโดนลุมกระทืบใช่ไหมเจ้าสองตัวนี้จะตีตัวที่มันโดนเจ้าที่โดนเจ้าเสี่ยวดึงมาแหละแล้วก็ในการสร้าง buff นะครับซึ่ง buff โจมตีแล้วก็ buff อัตรา critical จะมีผลไปถึงตัวที่เป็นแทโอลิงแล้วก็คิสนะครับให้ตีในส่วนบนอ่ะให้ได้ผลงานดียิ่งขึ้น ส่วนเจ้าดีจิ้งเนี่ยตั้งตั้งไว้ตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับถ้าเกิดตัวที่เดินดึงมาเป็นเซลซิเวียหรือเอลเลนอ่ะมันจะโดนลมกระทืบเสร็จใช่ไหมพอตายเสร็จเจ้าตัวหลี่จิ้งอ่ะ ที่เล็งตัวใกล้ที่สุดนะครับมันจะหันมาตี แล้วก็มีความสามารถในการล้าง buff นะครับ ตัวอย่างซิลเวียก็จะตายทันทีนะครับแล้วเป้าหมายต่อไป ก็คือพอครบสิบวิเนี่ยเจ้าตัวเสี่ยวจะดึงตัวถัดไปต่อนะครับฆ่าไปเป็นตัวตัวนะ ซึ่งจะบอกว่าทีมของผมเนี่ยมันยื้อเวลาได้ค่อนข้างนานนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิกันเลยนะ เพราะว่ามีทั้งริปโป้แล้วก็มีทั้งหลี่จิ้ง อีกตัวหนึ่งที่กำนำมาป้องกันนะครับหลับไหลนะ แล้วก็มาพาดของเจ้าดิงอ่ะก็คือจะเป็นเจ้าตัวลาเนียนะครับที่กันซีซีได้ ซึ่งลาเนียเองนะครับก็ช่วยตีตัวที่มันโดนเจ้าเสี่ยวดึงมาได้เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตัวข้างล่างเนี่ยเป็นตัวที่แบบเออค่อนข้างจะปั่นป่วน mechanic นะครับของตัวตีไกลในปัจจุบันนะ ดึงมาเสร็จนะก็คือสร้าง buff แล้วก็ช่วยลุมกันตีล้าง buff ได้ ส่วนตัวข้างบนก็ทำหน้าที่โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะบอกว่า mechanic เนี้ยที่ผมใช้ได้เพราะว่าของผมมีวัตถุโบราณนะครับ ในส่วนของการเพิ่มโจมตีเพิ่มแม่นยำแล้วก็อัตราโจมตีตลอดให้กับตัวตีใกล้นะครับสูงมากๆถึงเลเวลร้อยทั้งสามอันละ ทำให้ประสิทธิภาพของทีมนี้ของผมค่อนข้างโดดเด่นนะ เพราะว่ามีแต่ตัว damage ตีใกล้หมดเลยนะครับทั้งทีมเลยเนี่ย อาจารย์ก็นับนะ แล้วก็สองตัวนี้ก็มี damage เจ้าเสี่ยวก็เป็นตัวตีใกล้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูบางช่วงบางตอนนะครับที่ผมตีมาแล้วก็ใช้ทีมนี้ในการสกัดพวกตีไกลได้มีค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับอย่างทีมนี้นะครับ ทีมนี้เท่าที่ดูตัวที่โดนหนึ่งตัวแรกก็จะเป็นเจ้าหลัวชายเห็นไหมก็คือ damage แทบไม่มีนะครับตายเป็นตัวแรกอาจจะไปดูกันนะครับ ดูจังหวะการดึงของเจ้าเสี่ยวนะ ดึงปึ๊บอ้าวไม่ใช่หลัวชายนะดึงเจ้ายอนฮีมา พอยอนฮีโดนมาโดนดึงมาเนี่ยก็คือเห็นไหมตายเร็วมากแล้วก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ใดๆนะครับ ผมก็จะไล่เก็บไปเรื่อยๆตามนี้ หรืออย่างอันนี้นะครับ อันนี้โดนที่ตัวดึงดึงมาน่าจะเป็นอ่าเจ้าเม็กนะครับ ดึงมาปุ๊บอ่าเจ้าเม็กนะครับ แล้วก็มาสร้าง buff นะครับ ไอรีนกับเจ้าเราเชก็ได้มีบทบาทนะในการสร้าง buff ไม่ตายง่าย แล้วก็จะบอกว่าทั้งราเชลทั้งไอรีนของผมอ่ะมันสี่ดาวแล้วก็คือยืนได้ระดับหนึ่งนะครับ แม้ราเชลยังรอดอยู่ก็สามารถสร้าง buff ตัวที่เป็นอัตราคีไปเรื่อยๆได้นะ ซึ่งจะมีประโยชน์กับเจ้าแทโอนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เจ้าลิโป้ของอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างจะยืนอึดพอสมควรนะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตีตีไปเดี๋ยวก็ตายนะครับ จะบอกว่าลิโป้อ่ะที่เป็นสามดาวและมีต้านคีค่อนข้างจะอึดมากๆนะครับในอารีนาปัจจุบันเนี้ย คนที่ไม่ได้เก็บ rerun รอบที่แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ อีกฝ่ายมีซีตันด้วยนะคอยฮิว ตานี้นะครับ ตานี้ตัวที่โดนดึงมาจะเป็นเจ้าเสี่ยวเฉียว ปึ๊บ อ๋อไม่ใช่ซิลเวียเห็นไหมซิลเวียพอโดนดึงมานะครับโดนจัดการเสร็จเจ้า หลี่จิ้งก็หันไปตีนะครับล้าง buff ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นอมตะได้แป๊บเดียว แล้วเราก็ไปลุมตีตัวอื่นต่อนะครับ ก็คือด้วย mechanic เนี้ยตัวที่เป็นตีไกลนะครับของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือจะไม่ได้เล่นตัวหนึ่งนะ เน้นๆไปเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ได้ถึงสิบวิ ยี่สิบวิมันก็จะดึงตัวต่อๆไปนะ ถ้าเกิดเจ้าเสี่ยวยังมีชีวิตรอด เนี่ยส่วนใหญ่พอได้เล่นไปส่วนใหญ่จะไปติดที่ลิโป้กันนะ ลิโป้จะค่อนข้างยืนบล็อกนานมากๆ ตานี้เสียเวลาข้ามไปเลยแล้วกัน มาดูตาที่แพ้กันบ้างนะครับ ตานี้ผมแพ้ ตัวแรกที่โดนดึงมาจะเป็นเจ้าเสี่ยวเฉียวนะ แล้วก็ทีมนี้ไม่มียอนทีใช่ไหม ปึ๊บดึงใครมาเสี่ยวเฉียวตัวแรกนะครับ เรียบร้อย อ่าตานี้ผมแพ้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งลิโป้เขาอึดกว่าเนาะ ผมลิโป้ตายแล้วก็เลยเนี่ยมันค่อยๆไล่เก็บมาตามลำดับ โอ้ลิโป้กี่ดาวเนี่ยหกดาวเออสมควรแพ้แหละ แล้วก็แทโอหกดาวนาจาหกดาวเนาะ ตาที่แพ้อีกตาหนึ่งจะเป็นตานี้นะครับ ตานี้ตัวที่โดนดึงมาตัวแรกเป็นอายอนทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ดึงมานะครับปุ๊บอ่ายอนฮีนะลมกระทืบ เรียบร้อยนะครับเก็บยอนฮีไปได้แต่ว่าทีมนี้ต้องยอมรับว่าแพ้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมหกดาวเจ็ดดาวทั้งนั้นแหละ ก็คือสุดท้ายเราจะไปแพ้เรื่องของดาวอยู่ดีนะครับต่อให้จัดทีมดีแค่ไหน codex ด้วยนะ codex ของพวกระดับสูงนี่เขาแน่นกว่าเราเยอะ ต่อมานะครับตานี้ ตานี้ไม่ต้องนับแล้วกันไม่รู้ทีมอะไร ตานี้โอเคตานี้โดนดึงมาเป็นเสี่ยวเฉียวเนาะ ตานี้โดนดึงมาเป็นลินอ่าโอเคไปดูตาที่ลินโดนดึงมาบ้างนะครับ ดึงมาปึ๊บอ่าเรียบร้อย แล้วก็ตีไปนะครับ ก็คือในช่วงแรกที่ดึงมาเนี่ยก็คือให้เจ้าไอรีนแล้วก็เจ้าลาเชลในการสร้าง buff ไปเรื่อยๆนะ จริงๆตัวเลือกก็จะมีคิมดอกจาก็ใช้ได้นะเพราะว่าคิมดอกจาสามารถใช้ใน mechanic นี้ได้นะครับแทนไอรีนก็คือตีแรงด้วยแล้วก็สร้าง buff นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจ้าคอนโฮนะที่สร้าง buff โจมตีให้กับทีมตีใกล้ได้นะ ทีมนี้ใครโดนดึงมาว่าเสี่ยวเฉียว แล้วก็อันนี้จะเป็น ลิน อันนี้ใครโดนดึงมาโอ้ลินนะครับลินสิบดาวนะไปดูการดึงเจ้าลินสิบดาวกันหน่อย ต่อให้ดาวสูงแค่ไหนพอโดน mechanic ที่จัดการก็คือนั่นแหละไร้ประโยชน์ทันทีนะครับ คือพวกตัวตีไกลเนี่ยมันเก่งก็จริงแต่ว่านั่นแหละถ้ามาโดนดึงมาเดี่ยวๆยังไงก็เสร็จนะครับ อ่ะตอนนี้โดนดึงมาจะเป็นเจ้าหลัวชานะครับ ทีมไหนใช้หลัวชาตอนนี้ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในตำแหน่งหน้าเพราะว่าเขากะจะ mini stun นะแต่ว่าเนี่ยแหละพอโดนดึงมาปุ๊บจัดการเรียบร้อยก็คือหมดประโยชน์ทันทีนะครับ แล้วพอไม่มีหลัวชาในการ buff อัตรา critical ให้กับตัวพวกตัวแท้งของอีกฝ่ายรีจิ้งหรือว่าริโป้เนี่ย ก็สามารถจัดการตัวแท้งอีกฝ่ายได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เห็นไหมริโป้อีกฝั่งหนึ่งพอไม่มี buff อัตราคีก็คือยืนไม่รอดเหมือนกันนะ แต่ยังไงมันก็ยังอึดแหละถือว่าเป็นแท้งที่อึดอยู่ ปึ๊บเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตีให้ดูสดๆกันอีกสัก สองสาม ตาแล้วกันเนาะ อันนี้ตาแรกนะครับชนะไป อันนี้ทีมอะไรก็ไม่รู้นะ ใส่มาแต่ตัวแปลกๆไม่นับแล้วกัน ตาหนึ่ง ตานี้นะครับโอเคตัวที่โดนดึงมาตัวแรกก็คือเจ้าเบนนะครับ ไปดูกันสักหน่อย ดึงเจ้าอ๋อไม่ใช่เบนนะซิเวียซิเวีย <laughs> ซิเวียก็เก็บเรียบร้อยสบายๆ ทีนี้ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะเพราะว่าน่าจะใส่มาแต่ตัวตีไกลซะเยอะนะครับ สักตาแล้วกันนะ อ่านี่ตาตานี้แพ้นะครับ ตานี้แพ้ตัวที่โดนดึงมาตัวแรกจะเป็นเจ้าซิลเวียนะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันสักเล็กน้อย ไอ้ฝั่งมียูจงฮยอกด้วยเนาะ อันนี้รอบสุดท้ายของจริงแล้วนะครับอันนี้สามารถเก็บอีกทีมได้อ่าอีกทีมใช้คางงูระนะ ชึบดึงเจ้าเบคมาตัวแรก จริงจะบอกว่าอารีนาปัจจุบันนี้ใช้ความแรงของแทโอกับคิสแล้วก็เจ้าลิงเป็นหลักเลยเนาะ โอเคก็โชว์ให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับผมมีทริคเกี่ยวกับการตีอารีนานะครับให้มันได้อัตราเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับนอกจากการตัดทีมเนี่ยก็คือในช่วงวันจันทร์น่ะก็คือหลังจากที่มันรีอ่ะผมแนะนำว่าให้คุณใช้นะครับตั๋วที่เข้าตัวเนี้ยแค่ปกติก็คือรีต่อวันนะครับประมาณยี่สิบกว่าครั้งอ่ะ วันจันทร์วันอังคารวันพุธช่วงนี้ก็คือไม่ต้องตีเยอะแล้วคุณค่อยไปดันนะครับดันเก็บเหรียญนะตัวเนี้ย ชักช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อะช่วงนั้นนะครับคือจะเป็นช่วงที่สุลต่านนะครับขึ้นกันไปเยอะแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยสุลต่านจะอยู่กันประมาณช่วงประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย จนถึง เก้าพัน นะพอเขารีขึ้นมาเนี่ยรีรอบครั้งหนึ่งเขาจะตกลงมาอยู่ในช่วง แปดพันสี่ร้อย พอๆกับเรานะครับที่อยู่ในช่วงกลางๆซึ่งเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยในช่วงนี้ถ้าเกิดคุณรีบดันตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันพุธอ่ะ คุณจะไปเจอกับตอเยอะนะครับก็คือจะไปเจอกับพวกระดับสุลต่านที่แบบดาวแน่นๆ codex แน่นๆนะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ตีตามปกติแล้วค่อยไปใช้ ruby นะครับในการไต่เพื่อเก็บแต้มนะครับแล้วก็ไปซื้อของพวกสมุด codex extra เนี่ยในช่วงประมาณวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์จะดีที่สุดนะครับอัตราชนะจะค่อนข้างสูงซึ่งรอบที่แล้วอัตราชนะผมค่อนข้างจะเยอะอยู่นะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็น trick อย่างหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมอารีนาที่ใช้เจ้าเสี่ยวในการปิดผนึกนะครับของตัวตีไกลก็ลองนำไปใช้ดูได้นะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ